ปัญหาส่วนตัวข้อสุดท้ายที่จะกราบเรียนถามพระคุณเจ้ามีดังต่อไปนี้ สภาวะจิตใจอย่างไรจึงจะเรียกว่าไม่ทุกข์ไม่สุข และสภาวะนั้นจะมีได้ไหมในบุคคลธรรมดา ที่ไม่ได้ปฏิบัติธรรม
นี่เกี่ยวกับคำบางคำที่จะต้องทำความเข้าใจ ในภาษาไทยเราละหลวมในการใช้คำจนมีปัญหา คำว่าภาวะกับสภาวะนั้นไม่เหมือนกัน ไอ้ภาวะคือภาวะอย่างใดอย่างหนึ่งที่ปรากฏอยู่ โดยที่ใครทำมันขึ้นหรือว่ามันเป็นเองก็ได้ แต่คำว่าสภาวะตามภาษาบาลีที่มันเป็นเอง ที่มันเป็นของมันเอง นี่ถ้าเราเคร่งครัดอย่างกับวิชากฎหมายที่เอาคำคำพูดกันเป็นหลักแล้วก็มันถ้าก็ถามว่า จิตที่ไม่สุขไม่ทุกข์นั่นมันเป็นสภาวะที่มีได้เองหรือไม่ เดี๋ยวนี้เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ผู้ถาม ก็ลองนึกถึงตัวเองถ้ามันไม่สุขและไม่ทุกข์มันก็คือจะเป็นสภาวะที่มันเป็นเองได้ หรือว่าถ้าเรานอนหลับเสีย มันก็ไม่มีรู้สึกสุขหรือทุกข์ มันก็เป็นสภาวะที่ไม่สุขไม่ทุกข์ที่เป็นได้เอง สภาวะแปลว่าภาวะที่เป็นเองไอ้ภาวะนี่แปลว่าสิ่งที่ภาวะที่ต้องทำ เดี๋ยวนี้มันมันมันมีปัญหาว่าที่เราจะรอมันเป็นเองอย่างนั้นน่ะมันไม่ค่อยมี คือเราก็นอนไม่หลับด้วย เพราะมันมีความทุกข์ขึ้นมา จึงต้องมีวิธีการอีกอันหนึ่งที่ทำให้เกิดภาวะดีกว่า อย่าใช้คำว่าสภาวะเลย เรามีวิธีปฏิบัติธรรมะ ที่ให้เกิดภาวะไม่รู้สึกเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ไอ้คนที่ต้องการจะไม่เป็นสุขหรือไม่เป็นทุกข์นี่มันสูงมากแล้วนะ อย่าเล่นตลกกับตัวเองนะ เมื่อตัวเองยังต้องการไอ้ที่มันเป็นสุขอยู่แล้วก็ก็มันยังไม่ถึงนั่นนะ ที่ต้องการจะไม่เป็นสุขหรือเป็นทุกข์นั่นนะแสดงว่ามันมันเบื่อทั้งสุขและทั้งทุกข์ แล้วมันจะขึ้นไปพ้นที่จะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์มันเป็นระดับสูงมาก เห็นว่าความทุกข์นี่ก็ไม่ไหวไอ้ความสุขนี่ก็ยังไม่ไหวคือว่าไปไปยึดถือมันเข้าแล้วมันก็หนักเหมือนก้อนหิน จึงจะต้องการจิตที่ ไม่มีทั้งสุขและทุกข์ นั่นเป็นระดับสูงที่เขาเรียกว่าระดับว่างนะ ไอ้ส่วนที่เป็นเองบางครั้งบางเวลาเราก็ไม่รู้สึกเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ นั่นคนละอัน มันไม่สุขไม่ทุกข์ตามธรรมชาติตามไอ้สิ่งแวดล้อมมาบังเอิญเหมาะสมเราก็ หายใจอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องรู้สึกเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ หรือว่า เมื่อหลับเสียมันก็ไม่เป็นสุขหรือไม่รู้สึกเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ เมื่อสูบเฮโรอีนรู้สึกเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ใครรู้บ้าง ถ้ามันไม่รู้สึกเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ก็ไปสูบเฮโรอีนก็แล้วกัน เป็นวิธีที่ง่ายดี ที่นั่งอยู่นี่คงไม่มีใครเคยลองนะ ตอบไม่ได้ วิธีที่จะทำให้จิตเออมันหยุดไปไม่รู้สึกสุขหรือทุกข์ ไอ้ทางทางทางวัตถุทางฟิสิกส์นี่ก็คงมี เป็นยาบางชนิด ไอ้นักวิทยาศาสตร์คงจะ ช่วยทำให้ได้ กินแล้วไม่รู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์ แต่มันไม่อาจจะดับทุกข์ โดยสิ้นเชิงได้ มันเป็นเรื่อง คุมไว้ชั่วคราวหรือหลอกกันชั่วคราว นั่นเราจึงไม่หวังที่จะกินยาเม็ด เพื่อให้จิตเป็นนิพพาน คือไม่สุขไม่ทุกข์ เราหวังที่จะปฏิบัติให้ถูกต้องตามหลักของธรรมะ จนจิตมันเปลี่ยนสภาพไปอยู่ในสภาพที่จะไม่รู้สึกสุขหรือทุกข์อีกต่อไป อย่างนี้จะมันเป็นเองเฉยๆไม่ได้ ไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนกับภาวะที่ว่าหลับหรือว่าภาวะที่ยังไม่มีอะไรมาปรุงแต่งหรือกระตุ้น เข้าใจว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีใครรู้สึกเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ มันลืมไป อย่างนี้ก็เป็นเองได้ และไม่พอ ไม่พอที่จะรับประกันว่ามันจะเป็นอย่างนี้อยู่ได้ ตลอดไป พอมีอะไรมาทำให้ทุกข์ก็ทุกข์อีกพอมีอะไรมาทำให้พอใจเป็นสุขก็เป็นสุขอีกยังไม่พอ มันจะไปศึกษาให้ชนิดที่ว่าอะไรมาอีกก็ทำให้ให้รู้สึก รักหรือเกลียดไม่ได้จึงจะเรียกว่าไม่เป็นสุขไม่เป็นทุกข์ เขามีอีกคำหนึ่งเรียกว่าอทุกขมสุขคือไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์คืออารมณ์ที่เฉยๆฉันเมื่อนอนหลับก็ดีหรือว่าเมื่อมันไม่มีอะไรมันยังมากวนให้เกิดรู้สึกเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ก็เป็นอทุกขมสุขได้ นี่ไม่ใช่ความหลุดพ้น ไอ้หลุดพ้นที่ไม่เป็นสุขเป็นทุกข์อีกต่อไปนี่มันสูงขึ้นไปถึงระดับปล่อยตัวตนไม่มีตัวตน ไม่ยึดถือในเวทนาไม่มีความหมายในเวทนา มันจะหวังให้เป็นเองนี่คงไม่ได้ มันไปศึกษาธรรมะให้เข้าใจแล้วปฏิบัติให้ถูกต้องอยู่ แล้วก็ดีขึ้นดีขึ้น จนวันหนึ่งมันถึงที่สุด ก็ ก็เป็นพระอรหันต์ไงมันพูดอย่างอื่นไม่ได้ ที่จะอยู่เหนือความรู้สึกที่เป็นสุขเป็นทุกข์โดยประการทั้งปวงนะมีแต่เป็นพระอรหันต์เท่านั้น จะเป็นเองไม่ได้ต้องอาศัยการประพฤติปฏิบัติ เอามีอะไรอีก